สำหรับแบบฝึกหัดที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ก็จะเป็นการฝึกในค่าอัตราจังหวะของโน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น ซึ่งเวลาเรานับก็จะนับให้ได้สองตัวต่อหนึ่งจังหวะ นั่นหมายความว่าโน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นสองตัวมีค่าเท่ากับตัวดำหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นในหนึ่งห้องเพลงเนี่ยก็จะมีโน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นอยู่ทั้งหมดแปดตัว แล้วเวลาการเคลื่อนมือในแบบฝึกหัดที่เป็นค่าของอัตราโน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นเนี่ยก็จะให้ผู้ฝึกปฏิบัติได้เคลื่อนมือจากสายหกลงมาจนถึงสายหนึ่งแล้วก็ไล่ย้อนกลับมาถึงสายหกในลักษณะของตัว V ซึ่งจะเป็นแบบนี้ครับสายหกเราดีดหนึ่ง สอง สาม สี่ สายห้าขยับเข้ามาอีกหนึ่งช่อง สายสี่ขยับมาอีกหนึ่งช่อง สายสามขยับเข้ามาอีกหนึ่งช่อง สายสองขยับเข้ามาอีกหนึ่งช่องสายหนึ่งก็ขยับเข้ามาอีกหนึ่งช่องพอเราไล่ขึ้นก็ขยับเข้าไปข้างหน้า หรือเข้าไปอีกหนึ่งช่องขยับขึ้นมาสังเกตว่าลักษณะการเคลื่อนมือจะเป็นในลักษณะของตัว V แล้วเดี๋ยวเราไปฝึกกับเมโทรนอมเลยครับสองตัวโน้ตต่อหนึ่งจังหวะ และในห้องสุดท้ายก็จะมีตัวขาวเข้ามานั่นหมายความว่าตัวขาวมันมีค่าหนึ่งตัวเท่ากับสองจังหวะ ก่อนฝึกกันเลยครับ